จ้ามื้อนี้เพิ่นกะ ประตูพ่อตาเพิ่นสิมาเฮ็ด เขียงไว้ถ้าสอยดาว
บอกเขาเจ้ามาจกนะ
เออ
200-300คน
เขียงเฮ็ดตั้งว่า200-300พี่น้อง เฮ็ดไว้ถ้าสอยดาววันที่9 เมษายนนี่เนาะ แม่น9 เมษายนบ่พ่อใหญ่ วันที่9 เมษายนนี่เนาะ
9 เมษา
เออ
9 เมษามาโลด
อืม
9 เมษาเมื่อจบแล้วเมื่อวันสอยดาว
เออวันที่9 เมษาถ้าสอยดาวกัน เออประเทศไว้บักหลายหลาย ป้อมต้นบักขามไม่ต้องสองต้นบ่ เจ้ เฮ็ดยางงามยางจบแม่นบ่ พูดน่ะ
เฮ้ยแต่บ่แล้วแล้วไปเกี่ยว
เฮ็ดเขียงเฮ็ดเขียงพูดน่ะ
เขาจะเอาไปคนเขาใส่สอยดาวเยอะ
เออ คนก็สิใส่เทสอยดาวเอาไผล่ะเฮ้อ
ใส่สอยดาวนะ
เออไผจอกได้เอาไปเลย เขียงจ้าเฮ็ดเขียง เฮ็ดอีหยังก่อนจ้านี่ฮะ
โอ้ยสารตะแค
สารตะแคเฮ็ดหยังเนาะ
ย่างปลาคนเปลี่ยน กินบุญตัวบุญซี
จ้า โอ้
พระเวสสันดร
บุญสอยดาววะ
เฮ็ดสอยดาว วันที่9 เดือนเมษายนหั่นล่ะ
เตรียมตัวลงวัดลงว่า พี่น้องป้องไปมาเฮ็ดซอยกันหลายตีนหลายมือ อีหยังล่ะคุณยาย น้ำบักตูมบ่
น้ำดอน
น้ำบักตูมว่าอยู่ที่ต้นบักตูม
ใกล้บักตูมก็กินน้ำ
ซอยกันเฮ็ด พี่น้องป้องไปหลายคู่หลายคนจักตอก เฮ็ด เฮ็ดซอยดาวผู้ใด หิ่งเพิ่นเฮ็ดหิ่ง ไว้ถ้าสอยดาวพี่น้อง <laughs> แล้วตอก จักตอก เฮ็ดหิ่งเฮ็ด เด้อวันที่9 เมษา มาจกสลากสอยดาว อันคุณแม่พัชรินเฮ็ดอีหยังนี่นะ
สารกระด้งค่ะ
กระดองคือเป็นจังซี่ค่ะกระดองคือห่างแท้ค่ะ
เป็นซี่ล่ะค่ะ
กระดองใส่อีหยังคะ
ใส่สอยดาว หาเฮ็ดค่ะ จะเป็นแนวใด
อุ้ยคือเฮ็ดเป็นวะ
เดาเอาค่ะ
คือเก่งแท้วะ คุณยายพัชรินเฮ็ดกระด้งพะนาบ้านเมียงกระด้งบ้านอันนี้คือห่างแท้ คือไม่ใช่หัวเฮ็ดกระด้งพะนะ
อ่ะเฮ็ดแล้ว
แล้วนึงบ่ อันซุ่มเฮ็ดแล้วอยู่จังซี่อยู่จังซี่
ไม่แจ๊กโอ้ยเจ็บมือ
<laughs> ว่าไปทั่วทีบเลยที่บัดนี้ <laughs> ซึ่งเห็นแล้ว อันนี้กระตากะมี
โอ้ ยมึงบ่ว่ากับปลาหั่งอ่ะ
กระตากะมี
มันรอดปานข้าวแม่มันล่ะ
<laughs> กระบุงกาตาเฮ็ดไว้ถ้าซอยดาวการกุศล เฮ็ดซอยกัน เราตอกหลังบานพี่น้อง มาเฮ็ดซอยกัน อันนี้แม่นเฮ็ด กระแตะตากปลา สารกระตานะ อันนี้สิแม่นเราไม่กวาดทางบักพร้าว เฮ็ดซอยกัน หลายคู่หลายคน เป็นพาเทิงโยม เฮ็ดซอยกัน
เอาโลดเด้อ
พุ่น
เอาโลดมา
น้องใบบุญก็เฮ็ดซอยใบบุญ ใบบุญก็เฮ็ดซอยตี
ซอยบุญไหว้
ตี
ไหว้
ใบบุญก็เฮ็ดซอยตี เอ้ยเฮ็ดซอยกันสาธุสาธุ ได้บุญได้กุศลน้ำกันเด้อ
เอาเด็กไหม
วัดโพไซเฮาก็เป็นวัดน้อยๆพี่น้อง วัดน้อยๆวัดตั้งใหม่ จริงๆแล้วใหม่ บูรณะ เพิ่นลงวัดลงว่าเพิ่นสิเอาบุญ บุญเดือนเมษา เพิ่นก็เฮ็ดพิธีจัดสอยดาวสิมีหมอลำซิ่งสิมีหมอลำวง เฮ็ดบุญ เฮ็ดงานการกุศลจ้ะ สิพาพี่น้องเยี่ยมชมวัดโพไซ วัดน้อยๆนี่พี่น้องเนี่ยที่2 ไร่หนึ่ง มีทางพา ไป มีทางพากลาง พาพี่น้องมาเยี่ยมชม นี่ก็จะเป็นคลองน้อย อันนี้คลอง กลาง อันนี้เป็นละข้าง ข้างได้พี่น้อง ข้างอันนี้เป็นคลองใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง นี่ ใหญ่อีหลีอีหลอ เยี่ยมชมวัดโพชัยค่ะ อันนั้นพระพุทธชินราช มันก็มาประดิษฐานไว้พระนี่มีหมองไว้พี่น้องศาลา กับพระนี่มีแต่กุฏ หลวงพ่อเพิ่นก็น้อยๆตะปอดตะแปะอยู่2-3หลัง เพิ่นก็จะมี ปูพญานาคศรีสัตตนาคราชมีแม่ธรณีมีปูองค์ดำ จ้ะ มาประดิษฐาน อยู่ตรงนี้พี่น้อง พาพี่น้อง ส้มพี่น้องเบิ่งอันนี้ก็เป็นห้วยนี่พี่น้องมันติด แม่น้ำสงคราม แม่น้ำสงครามก็เป็นห้วยเป็นหนองคลองบึงเป็นห้วย ย่ำน้ำมาก็ไหลเติดเติดเติด แต่อ่อนซ่อนให้อย่างนี้ เพิ่นก็เฮ็ดไว้ แต่ฟังน้ำ เป็นวัดน้ำ ตั้งปู่ศรีสัตตนาคราชไว้น้ำ บ่คันมีเป็นวัดน้อยๆบ่คันนี่ครบได้ถ้วนดอกจ้าบ่คันนี่พ่อเป็นวัดที่ขาดที่แค้นอยู่จ้า มันพี่น้องได้เฮ็ดเห็นกะ มาซอยมาสู้นี่เด้อ มีพระอยู่3รูป มีพระอาจารย์วรพิน แล้วก็มี ลูกพระ จนที่มันเหลือ2กับว่าจักเนาะ น้องเนาะ ศาลาโล่งสันกับบ่ใหญ่เด้พี่น้องน้อยๆน้อยๆ ศาลาโล่งสันกันน้อยๆ อยู่เลาะติดแม่น้ำเลยค่ะ ติดแม่น้ำสงคราม เพิ่นก็จะมีสะพานข้ามไป มีสะพานข้ามไป ข้ามไปฝั่งนั้นเป็นฝั่งสกลเลยพี่น้องฝั่งสกล ฝั่งสกล เพิ่นก็พากันเฮ็ด ลงวัดลงว่า น้ำห้วยสงครามขัน ฝั่งนี้อุดรฝั่งนั้นสกล ไปนี่ก็ไปอำเภอสว่างแดนดินพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินบ่ไกล ประมาณ30 โลนี่แหละ อำเภอสว่างแดนดิน ยายต้อยก็สิมานำเสนอมารีวิวสู่เบิงเอา
เพราะว่าเพิ่นมานั่งจับเพิ่น นั่งจับอันข่อยเราอยู่นี่ใสเพิ่นว่าเพิ่นบ่รู้เรื่อง
เพิ่นว่าจังไหน
เพิ่นว่าอีหยังหูแล้วบ่ได้บอกภาษาไทย
เพิ่นเป็นไผกะสัน
เห็นมันยางมาจะบอก
เออเนาะ
ยืนอยู่ด้านหลังนี่มันยืนอยู่นี่ มันมาเบิ่งอันนี้
เออ
ก็ว่าแม่นเองลูกเคยบ้านเฮาบ่
เออแต่ว่า ว่าเป็นแขกปูได้หรอนี่
มันก็มาถามเฮาเด้อเนาะเห็นหยังกันเนาะ
มันไปบายเบิ่งอันนั้นเฮาน้ามีน้ามีนางอยู่
เห็นเขาหันหลังหันเฮาหัน
เออ
เป็นสิมาแต่บ้าน
เห็นมันยางมาแต่แขนแล้วตา
เป็นมานำบ้านเฮาบ่
จักบ่ฮู้จักเพิ่นเนาะอัน
เอาข่อยหันมาใหม่ด้วยล่ะ
เอามาสิเอิ้นมันขึ้นมาใหม่อยู่มาถามอยู่ มันไปแล้วพุ่น เออ
เอาผู้ไอ้ท่านเนี่ยเป็นผ่า เขาไปเองส่ง
ตีเป็นผู้ใดบุญนั่นเนาะนางเนาะ เรากันบักพร้าวไว้แต่เฮ็ด ไม่กวาดทางบักพร้าวเฮ็ดสอยดาวจ้าพี่น้อง ลงวัดลงว่าเฮ็ดซอยกัน บัดมือบัดเว้นเอา เฮ็ดซอยกัน พุ่นน่ะ หลายคู่หลายคน วัดโพไซเฮาวัดน้อยๆวันที่9 เมษาเด้อมาจกสลาก เอากระต้ากระบง เออเอาเคียง ประเทศเคียง
ใช้เวลา
เอาไปแล้ววะ
แข็งแรง
อืม
อัน ทุกคนก็ว่าเฮ็ดนี่ก็สิแล้วมื้อนี้สิว่าเฮ็ดอีก
เออ
แกผงอะไรผงนี้ต้องไปชงที่บ้าน
เออ
มันชงต้องไปชงน้ำร้อน
ลูกหลานไปหอด100 ปี
เออ
มันร้อน
อ๋อบ่จมดอกถ้าไปได้แบบนี้
เออขัดไปบ่ได้เขาบ่จมแล้วติ เออ
ถ้าไปได้
อันใดกับลูกอันใดกับลูกเขาจึงสิรำคาญ
เออ
ก็เป็นพลาน
ไป
ไปจกไข่ไปจกไข่ไป
ไป มื้อนี้หวยลาวไป
คุณถ้าจะต่อยไปถ้าจะต่อยไปจกไข่
มาจะพาไปถ่ายคลิปเร็วเร็ว
ไปแม่อ้วน
วันนี้
ไปถ่ายคลิปเร็ว
วันนี้วันจันทร์ วันนี้วันลา
<laughs> ไม่เอา สุเม็ดเคียงอยู่แก่นั่นแมันวะ
เฮ็ดเกียงเกียงเกียงคุณงามงาม
เนาะตอนซ่อนเนาะเพิ่นแซ่ใส่อันนั้นไว้ เพิ่นแซ่ใส่น้ำเกลือไว้นะ
สี่เหลี่ยมนะ
อืม
สี่เหลี่ยม
จกไว้จังสิได้บ่จกบ่ได้ว่าซั่นนะ
จกคุณแล้วจังฮะ
เออมันเฮ็ดสี่เหลี่ยม
เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยม
น้องไม่บุญ
เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมกับนี่
เออสี่เหลี่ยมก็มีอันแล้วแต่ไม้แล้วแต่ไม้